สวัสดีครับ ก็ผม KSGAMER นะฮะกลับอยู่ในรายการปั่นตลาดต่อแล้วใน EP ที่6แล้วมั้ง โอเค เริ่มกันเลย ตอนนี้เรามีเงินอยู่3ล้านนะ แคปไว้ก่อน เอาไว้ทำรูปภาพหน้าปก โอเค เราจะลุยกันที่เครื่องเหรอ เครื่อง 1.1.4 พี่ดีเลย เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องฟ้าก่อน เครื่องฟ้า28ก็ไม่คุ้มอ่ะ ไปดูใบบิงโกเซต ใบบิงโกเซตก็108,000ราคาขึ้นไงนะ108,000ไม่คุ้ม ไปดูยาง ช่วงนี้ผมมีอะไรปั่นเยอะแยะนะ เพราะผมใช้ ID หลักเล่นด้วยไง ผมก็เลยแบบปั่น ID หลักก็ส่วนใหญ่ แต่อันเนี้ยมาปั่นแค่ในคลิปเท่านั้น โอเค ดูราคายางอ่ะ ยางอ่ะ ประมาณ100,000 100,000จริง 70,000นี่คือซื้อได้เลย 80,000นี่คือซื้อได้เลย 90,000นะ 99,000โอเค ขายไป 99,000แล้ว แล้วมีกี่อันอ่ะ ขายไป 98,999แล้ว โอเค ราคามันน่าจะประมาณนี้แหละ ผมขี้เกียจขายมากกว่านี้ละ แต่มันไม่ออก จริงๆผมก็ซื้อมาถูกแหละ 70,000เอง ก็กำไรละ โอเค เราจะไปดูเครื่อง ผมเหลือของที่ขายไม่ออกอยู่6ชิ้นเนี่ยนะ 48,000 49,000 50,000 โอ้ ไม่เอาละ 49,000 ไป ไม่อยากยื้อละ ยื้อมันจะยิ่งเหนื่อย เพราะอะไร เพราะรักไม่ช่วยอะไรเลย เธอจะยอมปิดเดี๋ยวไม่ใช่ละไอ้สัส เป็นเพลงเฉยเลย โอเค เราก็จะไปดูทับทิม ได้ข่าวมาว่าทับทิมราคาตกถูกปะ 15,000 ทับทิมอ่ะ ผมให้เลยนะ เดี๋ยวขอไปดูธรรมดาก่อน 20,000 เฮ้ย ทับทิม 20,000นะเนี่ย 10 ชิ้น 200,000 นี่ทับทิม 20,000 ทุกคน ไม่เป็นไรเหมา ผมเชื่อว่า easy money แน่นอน เราอย่าไปกลัวครับว่าเจ๊ง เพราะผมเชื่อว่าทับทิมแม่ง 20,000 100% แต่ผมจะขายไม่ถึงอะผมจะขายแค่ 1196 ไม่เอาอะผมจะเอาแบบเต็มเต็มสูบเลย หนึ่ง หนึ่งเท่าไหร่ดีวะ สองสองหนึ่ง สองสาม สองสองเก้าเก้า เดี๋ยวผมจะขายราคานี้ ใครตัดราคาผมจะดึงเรียบ ผมบอกให้ ผมขอเล่นให้มันต่ำๆนะ เพราะว่ามันดึงของง่ายแล้วมัน กดขายง่าย ผมเลยเลือกที่มันแบบว่าอยู่ข้างล่างแบบนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้เราปั่นอยู่เวลา 01:12 น.นะครับ โอเค ไปต่อ ของวันที่ 13 เดือน 10 นะฮะ เผื่อบางคนจะสงสัยว่าราคาตอนนั้นกับตอนนี้ทำไมมันต่างกันจังเลย โอเค เราเรียกทุนเยอะแล้วเรามีทุน3ล้านแล้ว แป๊บเดียวเองนะเอาจริง ขายอะไรออกวะนะ น่าจะเป็นเครื่องวะ เหมือนตอนแรกเรามี อ๋อ เรามีเครื่อง6อันน่ะ น่าจะเป็นยาง น่าจะขายยางออก ไพลิน เอ้ย ทับทิมน่าจะยังไม่ออก แต่ผมคิดว่าทับทิมไปได้อีก โอเค ซื้อให้หมดอะ ซื้อจนกว่าจะถึง229ของเรา ได้กำไรแบบ easy money ใครขายทับทิมตอนนี้ก็คือผมเหมาให้ ทับทิมมันไม่ใช่ราคานี้เว้ยทุกคน มันไปได้อีก แต่มันจะมาเหนือตรงที่เราต้องมานั่ง รับของอะ ได้รับเงินอะไรเงี้ย สมมติว่าถ้าขายไม่ออกใช่ปะ เราก็ต้องมาเคลียร์ตลาดอีก โอเค คือตอนนี้แบบชิ้นอะไม่มีคนขายเลย ผมก็อยากจะแยกเป็นชิ้นไปขายเหมือนกันนะ <coughs> แต่มันดูเสียเวลาไปหน่อย โอเค ขายไป ผมอาจจะพูดน้อยเลยนะ เจ็บคอไม่ใช่อะไร ช่วงนี้อัดคลิปบ่อยนะฮะ แต่วันนี้อัดมา 2-3 คลิปแล้ว เสียงก็อาจจะหายไปบ้างนะฮะ อัดตุนไว้ฮะ เผื่อวันนี้เกมเขาปิดตัวลงนะฮะ เดี๋ยวทุกคนจะเหงากันนะฮะ ผมก็เลยมาอัดไว้ให้ ไว้ลงดูกันนะฮะ โอเค บ่นเยอะก็พูดเยอะก็เจ็บคอธรรมดาป่ะ โอเค สองสอง ตอนนี้คือเลยเป็นราคาเราละ จริงทับที่มัน drop ยาก ขายกัน10,000กว่าเนี่ย เอากำไรที่ไหนไปใช้วะ มันน้อยเกินไป ผมปั่นให้นี่คือหวังดีชิบหายเลยเนี่ย ขายยาวนี่ด้วย โอเค เลยต่อ นี่เราลงทุนไปแค่1.5 ล้านเองนะ ไม่ได้เยอะอะไรเลย 7หน้า 70 กล่องอะ 60 กล่องอะ อารมณ์เหมือนเรากดซื้อเรื่อยๆนะ แต่จริงๆแล้วมันเยอะ 60 กล่องเข้าไปละ โอเค 229 23 โอเค สบายละ ตอนนี้คือราคาเราแล้วปะ ใช่ ราคาเราแล้ว กำไรมันกล่องละ 7,000 นะผมขอไปดูผงทับทิม เนี่ยทับทิมมันขายกันราคานี้นะ ไม่ใช่แบบถูกกว่านี้ 10 ชิ้น 10 ชิ้น 18,000 10 ชิ้น 19,000 นี่ซื้อให้เลย เดี๋ยวผมไปแพ็คกล่องเองได้ไม่เป็นไร ให้ราคามันสูงเข้าไปก่อน แค่เราไปเหมาตลาดให้หมด โอเค 20,000 กำไรกล่องละ 2,000 ขายออกไหมยังไม่รู้ เราซื้อมาก่อน แค่เราเป็นผู้นำตลาดนะ ก็สบายแล้ว เฮ้ย เยอะจังวะ เดี๋ยวนะ มีกี่หน้าเนี่ย เอาอีกหน้ากว่าๆ โอเค แต่เราต้องมาเสียค่ากล่องอีก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ได้อยู่ เสียเวลาแพ็คนิดหน่อย ถือว่าขายแพงนะ ขายออกปะ นี่ขายออกเห็นปะ บอกเลยว่าทับทิมอะ ของมันแบบ มันคู่กันอะ คือแบบมันไม่ควรจะราคาตกต่ำได้ขนาดนั้นเว้ย มันควรจะราคาประมาณนี้เว้ย ทุกคนที่ขายอะ ขายแค่แบบว่าคิดที่จะตัดราคาอย่างเดียวเลยอะ ไม่คิดถึงราคาที่แท้จริงของมันอะ คือเราวิ่งอะ กว่าเราจะ drop ได้แต่ละกล่องอะ มันนานนะ แล้วแบบว่ามาตัดราคากันแบบว่ายับยับแบบเนี้ยแบบมันไม่ถูกต้องนะฮะ แต่ก็มันอยู่ที่ความพอใจของคนขายนะ ผมก็จะไปว่าอะไรก็ไม่ได้ ใครขายตัดนี่คือผมเหมาเกลี้ยงเลยนะ ผมยอมไม่ได้จริง บอกเลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่ทับทิมล้วนๆนะ ไม่มีอย่างอื่นเลย ผมจะตีตลาดทับทิม ผมบอกเลย รวยกับทับทิมแน่นอน โอเค นอกจากว่าเราจะจนกับทับทิมก็ต่อเมื่อเงินเราหมด อย่างนั้นละเราถึงจะจน ผมว่าผมจะไม่ไปลุยกับ เศษๆข้างบนละ ผมจะมาลุยกับ แค่กล่องพอ แบบเป็นชิ้นมันอาจจะ ราคาไม่ตก เพราะว่า คนมันไม่ค่อยเลื่อนไปซื้อตรงนู้นเลย คนเขาจะซื้อแค่ข้างหน้านี้เท่านั้น เพราะเขาพิมพ์มาแค่ทับทิมเขาก็จะเจอกล่องทับทิมก่อน เขาจะไม่ไปเลื่อนดู10ชิ้นดังนั้นให้เสียเวลาหรอก กล่องละ400เป็น 4,000 ได้กำไรไหมวะ ได้กำไรแหละ แต่มันต้องทบทุนไป กี่กล่องวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ได้ เหลืออยู่ M1 เราจะสามารถเหมาทับทิมมาได้กี่กล่องวะ ทำไมคนเรามันมีทับทิมกันเยอะจังวะ มัน drop กันง่ายเหรอ แต่ก็ตอนนี้ก็เป็นราคาผมอยู่อะ เราเพิ่งขายออกมากล่องเดียวนะ จากเราขายมา เยอะมาก โอเค เราจะดอยไปเรื่อยๆ เราจะนั่งวนดูตลาดไปเรื่อยๆว่า มันราคาไปเท่าไหร่แล้วนะ โอเค แล้วกดรีไป 22,000 นี้เดี๋ยวผมจะซื้อให้นะ กำไรอาจจะแค่600แต่ก็ ถือว่ามันจะได้ไม่ต้องมาบังหน้าร้านเรา ดีนะเขาตัดเท่านี้เขาตัดบาทหนึ่งอะผมซวย โอเค เหลืออยู่ล้านหนึ่ง โอเคอันนี้ก็เป็นชิ้นละ 3,000 ก็ควรแยกไปขายเป็นชิ้นเหมือนนะ กำไรแบบว่าบานเลย กำไรเท่าตัว โอเคผมไปดูอย่างอื่นกัน เหลือเงินอยู่ล้านหนึ่ง ไปดูเหล็กคุณภาพสูง กำไรมัน 9,000 นะ จริงๆ 9,000 ก็เยอะนะ ขายออกง่ายด้วย เอาหน่อยก็ได้ 9,000 นี้อย่ามองว่ามันน้อย ถือว่าเยอะใช้ได้เลย ขอไปดูแบบ10 ชิ้นเลย10 ชิ้นโอเค กำไร 9,000 เน้นๆ6 ชิ้นหาร 90,000 เหลือ 15,000 ไม่คุ้ม4 ชิ้น 60,000ดูยาก ยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่คุ้ม เฮ้ยเดี๋ยวมันชิ้นละ 14,000 ป่ะ คูณ3มัน 42,000 อ่ะ โอเค ได้มาพอได้อยู่นะ ไม่น้อยอะ โอเค แสนจริงๆ 140,000 ซื้อได้120,000นี้สบายเลย โอเค6 ชิ้นมันต้องเท่าไหร่วะ 14,000 คูณ6มันต้อง84,000 84,000 87,000นี่ก็ไม่คุ้มละ โอเคไม่คุ้ม 42,000 โอเค ขาด4 ชิ้น ขาด3 ชิ้นไม่เป็นไรได้อยู่ จะไปดูทับทิม ทับทิม 20,000 สวยงาม เหมาให้หมดอ่ะไม่ยอมหรอก ขายเอาเท่าไหร่ <laughs> ขายเอากล่อง ซื้อ70 กว่ากล่องขายออก1 กล่อง อย่างว่านะเวลาแบบนี้คนในนั้นน้อย โอเค ได้ตีบวกมา3 กล่อง มีทับทิมเป็นชิ้นอยู่6 ชิ้น อันนี้เป็นเครื่องรางไปอย่าไปคิดมาก โอเคซื้อไป 22,900 700หักภาษีเหลือกำไร400เท่านั้น แต่ก็เรียกกับการที่เราขายออกเรื่อยๆอย่างนี้ก็คุ้มเหมือนกัน โอเค 1499 ปุ๊บกดขายไป ปุ๊บ ปุ๊บโอเค ดูเหล็กคุณภาพสูงหน่อยตอนนี้ก็ 14,000 ซื้อ ขาดอีกชิ้นหนึ่งได้อีก1กล่องแล้วนะฮะ ซื้อไป ปุ๊บโอเค เป็น1499อันธพาลครองเมืองไม่ใช่ฮะ อย่าเข้าใจผิดนะฮะคนละเรื่องนะฮะ โอเคทับทิม นี่ผมแค่จะเคลียร์อันนี้ทิ้งเฉยๆ22,999ขายเท่าไหร่วะ มีคนขายราคาเท่าเราอ่ะ ผมพยายามนะ แต่ชิ้นธรรมดาเท่าไหร่229อ้าวราคาเท่ากันนี่หว่า โอเคได้ ไป เขาจะไปเสียภาษีเยอะเลย เขาจะเสีย300เขาจะเสียภาษี 3,000 นะ เขาจะไม่คุ้มนะคนที่ขายแยกชิ้นนะผมบอกให้ โอเค นั่งดูตลาดนี่แหละสบายสุดแล้ว โอเคเป็นว่าเรารอ เราของออกไม่ได้อะเราต้อง ดูตลาดทับทิมตลอด ออกละแต่จดหมายมันมาช้านะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนไม่ค่อยซื้อกันปะ โอเคเราของออกแล้วกัน โอเคเจอกัน เฮ้ยโอเคเราพักไม่ได้นะเพราะว่า ตีหนึ่งครึ่ง เซิร์ฟจะปิดแล้วนะ จังหวะนี้เราต้องหมุนของให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าคลิปนี้จะสั้นมากเลยนะ ที่นี่จะแค่10นาทีเพราะว่าเซิร์ฟมันจะปิด มีเท่าไหร่ผมจะอัดทับทิมให้หมดเลยนะ ผมเตรียมเงินไว้ล้านหนึ่งเป็น Pocket Money เอาไว้เผื่อ ฉุกเฉินเวลาใครมาตัดราคา เราจะได้มีตังค์ดึง อีกแค่4นาทีเซิร์ฟก็จะปิดแล้ว เศร้าว่ะแล้วทำไมเขาต้องมาปิดเวลากระชั้นชิดแบบนี้ด้วยวะ เขาประกาศได้แย่มากอะ ต้องมารอดูว่าเขาจะปิดนานแค่ไหน นี่คือกว่าของเราแม่งจะออกอะจดหมายมันส่งมาหาเราช้า ผมขอไปดูแบบ คนขายหลายๆกล่อง เผื่อใครขายแบบราคาหลุด10กล่อง โอเค ไม่มี โอเค ซื้อมาให้หมดละ ใครตัดราคาเรา เราไม่ยอม เพราะว่าเราขายออก บอกเลยว่าตลาดทับทิมนี่คือผมต้องเป็นคนครองทั้งหมด ใครหน้าไหนจะมาเหยียบไม่ได้นะ ผมมีอยู่100กว่าอันแล้วเนี่ย100กว่ากล่อง แค่100กว่ากล่องนี่ก็ ผมคิดตีคร่าวๆนะ2299คูณ100กล่องก็2.2 ล้านละ บวกเงินที่เรามีอยู่ ตอนนี้ได้กำไรประมาณ200,000แล้วนะ คือเรามองแบบว่าเหมือนน้อยอะแต่จริงๆแล้วผมได้กำไรเยอะเลย เราปั่นมาแป๊บเดียวเอง กำไรเยอะกว่าเราไปนั่งนี่ นั่งวิ่ง แค่เราต้องดึงตลอดเวลาเพื่อแบบไม่ให้คนมาตัด คือมันขายออกเว้ย แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย เครื่องเขียว เครื่องฟ้าราคาขึ้นนะ เซิร์ฟมันจะปิดแล้วอะผมทำอะไรไม่ได้ละ ผมคงต้อง อันนี้ขายเท่าไหร่เลยอะ329ผมจะปั่นจนเซิร์ฟมันปิดเลยแล้วกันนะ ผมไม่มี pocket money เหลือแล้วอะ โอเค เป็นว่าเรารอของออกเหมือนเดิม ถ้าเกิดของไม่ออกก็เซิร์ฟหลุด แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกทีว่าเซิร์ฟมันปิดไปแล้ว โอเคเจอกัน ผมว่านะ ผมคงขายของไม่ออกแล้วแหละ เพราะว่า มันประกาศเซิร์ฟปิดแล้วนะ คนก็คงออกจากเซิร์ฟแล้วตอนนี้ คงไม่มีใครแม่งอยู่หรอก โอเค คลิปนี้ก็คง จบอย่างสั้นๆนะฮะ ไว้เท่านี้นะครับ ได้กำไรประมาณ 200,000 กว่าๆนะ อัดแค่เพียง 23 นาทีเท่านั้นนะฮะ โอเคครับ เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับ บายฮะ เจอกัน EP 7